สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยและโชว์รูม BM millenniumauto นะคะ วันนี้ค่ะมีรถสวยๆ มาอัปเดตอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่หารุ่น GT นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นตัว M Sport ค่ะ ปีใหม่ไมล์น้อย BSI ก็เหลือค่ะ คันนี้ไมล์แค่ 50,000 โลเท่านั้นนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษด้วย เดี๋ยวพลอยจะพาไปชมนะคะ ว่ารถจะสวยขนาดไหนไปชมเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะรถสวยเลยใช่ไหมคะ ใครหาสีดำเบาะแดงนะคะ ห้ามพลาดค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ เหลือเพียง 1,890,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจก็ลองมาชมรถจริงได้ที่โชว์รูม BM millenniumauto สาขาพระราม 3 ชั้น 2 นะคะสำหรับวันนี้พลอยต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะมีคันไหนสวยๆ เด็ดๆ ก็ติดตามชมกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ